สวัสดีครับผม นี่มา หน้าครับ มาหน้ามาหาเบิ่งบักเขียบครับ นี่ สุกปะแข็งเหรอ แข็งเหรอ
แข็ง
ข้างบนบนหัวน่ะ มาเจ็บบักเขียบครับ มาเจ็บบักเขียบไปกินครับ
แข็ง
ฮะ
แข็ง
แข็งบ่ ตอนนี้หน้าฝนโอ้ยหญ้าเขา บักเขียบต้นข้าวโพดครับผมมื้อนี้ อ่อนซ้อนคักครับผม กำลังเป็นฟักเลยนี่ พี่ ข้าวโพดข้าวโพด อันนี้มันบ่ป้านี่ มันหยังนี่มันเกี่ยว เศรษฐกิจพอเพียง ครับ บรรยากาศสบายๆอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ข้าวโพดกับปลูกไว้ได้กินครับผมนี่ บักเขียบบักมี่ มื้อนี้คือจังฝนสิตกนี่ เบิ่งบรรยากาศฟ้ามืดมืดมืด นี่มาเบิ่งป้ามันตำหูกครับผม เคยเห็นบ่ตำหูกหูกตำ คนโบราณโบราณเขาเจ้าตำ ไป ใส่ผ้าถุงเฮ็ดเองครับนี่เฮ็ดหยังนี่ผ้าถุงบ่ป้า
ผ้าคิด
ฮะ
แค่คิด
เฮ็ดผ้าขาวม้า
ผ้าคิดแค่คิดแหมผ้าเสบียงบ่าย
อ๋อเสบียง <laughs> นี่ครับ ภูมิปัญญา ชาวนาครับภูมิปัญญาบ้านๆเฮาครับผม นี่ หูเขาเอิ้นว่าหูคือฟืมเนาะ หู นี่ครับ เวลาว่างกะ มานั่งตำมานั่งสาน นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนาเขียบจังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ มื้อนี้อากาศดีดีครับผม อากาศดีครับ ไหน เออไอ้จังฝนที่ตกเอามามื้อนี้ฮ้อนคัก กี้มีแต่ลูกดิบๆอ่ะ
นี่นั่นซุปนี่
ไปเบิ่งโอ้ ไปกินบักเขียบบักเขียบ
หน่วยบักใหญ่
หน่วยบักใหญ่หนึ่งเออ คือ บักเขียบนี่หวานนะครับบักเขียบบักเขียบบักเขียบหนังนี่นี่ เฮ้ยเท่าหัวมันเลยนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวลองซิมเบิ่งกัน บักเขียบแต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าน้อยหนานี่ครับผม ชิมชิมชิม แกะดิ แกะนะ กินมะเขียบครับ เมื่อกี้เอาไปเอาทั้งต้นมันมันบ่ทันได้สุกอยู่ มันยังแข็งอยู่ครับ คนละครึ่งนี่กิน กินโชว์หน่อยว่าหวานไหม หวานปะ หวานนะ นี่แหละธรรมชาติบ้านนาหวานๆนะครับผมนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเที่ยว ศรีสะเกษครับผม ครับมาเขียบหวานๆนะครับเด้อมาเก็บมาเขียบครับผม